สวัสดีครับไอ้น้องครับ มื้อนี้มาลุ้นเบิ่งปลาลูกคอกครับ ปลาค่อครับ เลี้ยงลูก แต่ละมื้อมันตึมต่ำตึมต่ำเนี่ย มื้อนี้คือเงียบแล้วครับ บ่แม่นเขาเอาไปแล้วบ่ ผมจะลองหว่านอาหารให้ครับ นี่ครับผม ดูมันกินแล้วเบิ่ง เอาพ่อมันไปแล้วบ่ แม่มันไปแล้วบ่ ลองหว่านอาหารให้มัน เงียบเลย รอลุ้นครับ รอลุ้น สิมีแม่เพิ่นบ่ครับ ปกติมันตามอยู่คือ อันเป็ดเล่นน้ำนี่ครับพี่น้อง แต่ผมบ่อยู่บ้านนะ ย้านเด็กน้อยมาขว้างเบ็ดเอา เดี๋ยวผมจะลองย่างออกเบิ่งนะครับเนาะ ตั้งกล้องไว้ครับ มันสิกินได้บ่ครับ เงียบเลยว่ะ ไปแล้วล่ะ โอ้ จักไปทางใดละปลาลูกคอกก็ได้ โอ้ นี่เด้ นี่เด้ มาใกล้ๆ นี่ นี่ครับไอ้น้อง กลุ่มปลาลูกคอก เดี๋ยวเห็นบ่ครับ แดงๆ นี่ครับ นี่พี่น้อง มันน้อยแฮงครับ โอ้ย เขาเอาแม่มันไปซ้ำบ่ นี่ ลูกเป็นร้อยโต แม่มันบ่แสดงปฏิกิริยาหยังเลยบ่ ให้ฮู้ว่ายังอยู่นะ <laughs> ปลาช่อนครับ เป็นร้อยเลย อุ้ย ยังอยู่ อ้อ พี่ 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 โอ้ อยู่นี่ครับ แม่คืออยู่ไกลแท้ล่ะ มันแม่นแม่มันอยู่หรือตัวอื่นน่ะนี่ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ ปกติก็อยู่ใกล้ๆ ลูกนะ พี่ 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 ยังอยู่ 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 มันแม่นคนละแม่บ่หรือแม่เดียวกันเนาะ เออ น้ำขุ่นตัวเลยครับพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ครับเมื่อกี้นี่ ดังกลัวเลย อย่างน้อยก็ยังรู้ว่ามันยังอยู่ครับ อี ลูกมันมาพี้ละ จอบปลาลูกคอกครับ จอบปลาลูกคอก นี่ครับไอ้น้อง ยิบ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 อยู่นี่ กับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง เย็นสบาย อันมันใหญ่ๆ จักหน่อยตักไปหมกเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะปล่อยให้มันใหญ่ไปเลยเนาะ เขียดก็เริ่มฮ้องแล้วครับ ค่ำมืดมาแล้ว เออ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย จอบเบิ่งปลาลูกคอกครับ มันออกมาจากสระผมนี่แหละ มาเลี้ยงลูกอยู่ข้างนอก นี่ครับบรรยากาศ ต้นตะไคร้เลยครับ บ่แม่นหญ้าเด้อนี่เด้อ อยู่ฮิมน้ำแบบใบอยากเหลือง โอ้ ไปฮอดพุ้นละ หมู่ปลาลูกคอก ยุบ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 อยู่ พ่อแม่คืออยู่ไกลแท้ล่ะ บรรยากาศรอบบ้าน หมากหุ่งหมากหอยนะครับ สนุกตำพี่น้องเอ้ย เฮือนผมนี่ ปลูกไว้นะครับ ดอกไม้ก็มีได้ยามนี่ก็ดอกดาวเรืองก็ออกดอกคือกันครับผม พงบักพร้าวครับผม รอให้มันใหญ่จักหน่อย <laughs> ยังบ่ทันใหญ่ มะละกอนี่คักดก มหาดกปีนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ตำลงไปพี่น้องเอ้ย นะครับ แต่ละต้น ผมก็ยังงงๆ อยู่ว่าต้นมันคือรับน้ำหนักได้นะครับ ดอกไม้ พริกอันนี้ รับน้ำหนักได้เสย แต่ละต้น อื้อหือ พุ้นนะ ออกใหม่เต็กพี่น้อง มันพอน้ำเนาะ ฝนดีปีนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ละต้นครับ ดกขนาด ตำแซ่บ อันนี้กินสุกแซ่บเลยต้นนี้ครับ สุกแซ่บ ส่วนมากผมเหลือตำผมก็กินสุกครับ เบิ่งต้นนี้ครับไอ้น้อง ตั้งแต่เหง้าจนขึ้นฮอดปลายพุ้นนะ ตำไปเรื่อย เก็บไปเรื่อย ผู้ออกใหม่เต็ก ดกคัก ต้นนี้กำลังเป็นเทื่อแรกต้นนี้ ฮะ มันยังแห้ง จักหน่อยละ มันบ่แดด ได้น้ำมันข้าวปุ้นอยู่แห้งเลยค่ะ เมื่อพี่น้องเอ้ย ไผอยากตำมาเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง คงมีพอให้ตำครับ แซ่บๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ